โรงหนังที่สาม
โรงหนัง โรงหนังที่สาม
อืม
คือต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องโรงหนังอะมันมีเรื่องเล่ามาเยอะ แยะมากมายแล้วก็หลายๆที่
ค่ะ
ที่เราฟังดูมันก็จะมีกฎกติกาแปลกๆ
อืม
อืม
อ่ะอย่างโรงหนังที่ที่หนึ่งก็แล้วกันมันบอกไม่ได้นะครับ ที่เนี่ยเขาจะมีโรงหนึ่ง หลังจากที่ เลิกหมายถึงว่าวันเนี้ยเลิกงานเสร็จปุ๊บหลังเที่ยงคืนไปแล้วรอบสุดท้ายไปแล้วอ่ะมันจะมีอยู่โรงหนึ่งจะต้องฉายไว้ตลอดเวลา ฉายเหมือนแบบให้เจ้าที่ ฉายทิ้งเลย
อืม
อ๋อ
ห้ามลืมเด็ดขาด
ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
เป็นธรรมเนียมของที่นั่น
เป็นธรรมเนียมของที่นั่นเลยซึ่ง
อืม
เรื่องนี้มันถูกเอามาเล่าจากคนที่เคยเข้าไปทำงานแล้วก็ไม่ไม่เคยเจอไม่เคยเห็น
ครับ
แล้วก็อีกหลายๆโรงที่เขาว่ากันว่ามีคนเจอส่วนมากจะเป็นรอบดึก
อืม
อืมโรงห้าโรงสามห้องน้ำ
อืม
ในโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อืม
ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาไปเจอไปเจอมาเมื่อประมาณสักสิบปี สิบ
เป็นโรโรงหนังในกรุงเทพหรือโรงหนังที่ไหน
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
จังหวัด
ไม่รู้ว่า น้องแนนเคยทานโรงหนังต่างจังหวัดที่มันมันแบบสองเรื่องเรื่องควบไหมเคยเคยเธอดูป่ะ
ถ้าเรื่องควบไม่เคย แต่ถ้าเรื่องควบอะเคย
เรื่องควบเรื่องควบ
สองเรื่องควบ
เออ
อ่ามันจะมีอยู่สองแบบนะ
อะไร คือต่างจังหวัดสมัยก่อนมันจะ
แบบเด็กเข้าไม่ได้ก็มีนะ
เป็นแบบควบอ่ะเออ
อ่า
เคยเห็นว่ามันมีแถวเยาวราชป่ะพี่ ถ้าแบบควบเออ
ใช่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 คือสมัยก่อนพี่อะทันถ้าเป็นโรงหนังแบบสองเรื่องควบแบบไปดูบ่อยก็คือนครนนท์รามาสมัยก่อน
อืม
อ่านครนนท์นครนนท์รามานี่คือเป็นหนังแบบฟอร์มใหญ่นะ
อืม
ฉายสองเรื่องควบฉายวนทั้งวันสี่สิบบาท
อ่า
อื
สมัยก่อน
ม
อืม
ค่ะ
อ่าก็เป็นอย่างนั้น
อืม อืม
ชีวิตวันๆคือ จ่ายตั๋วค่าตั๋วเข้าไปแล้วก็ไปนั่งหลับอยู่ในนั้นเลย
อ่า
เพราะมันฉายทั้งวัน
มันเป็นความบันเทิงของคนยุคเรา
ออกเมื่อไหร่ก็ได้
อืม ค่ะ
อืม
หลับตรงไหนก็ได้
เออ
อืม
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคุณคุณดิ๊ก นะครับคุณดิ๊กใน
ชื่อล่อแหลมมาก
<laughs> ย้อนย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วล่ะเขาเป็นนักศึกษาอยู่
ค่ะ
ดุกดิกก็ได้
เออเขาเนี่ยอยากจะหาจ็อบพิเศษทำ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเหมือนจะหาพาร์ทไทม์ทำอะไรอย่างเงี้ยก็ บังเอิญบังเอิญโชคดีมากณตอนนั้นเขาบอกว่ามันมีห้าง ถูกสร้างขึ้นมาแล้วในห้างเนี่ยมีโรงหนังมีทั้งหมด
อืม
อืม
เลยสามโรง
ครับ
หลังจากที่สร้างอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็ไปไปยื่นใบสมัครไว้ เขาไปยื่นใบสมัครไว้รู้ว่าในนั้นน่ะมันมี โรงหนังเนี่ยแน่นอนเขาต้องการคนงานต้องการพนักงานเผื่อมีตำแหน่งไหนที่เขาพอจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับทิ้งใบสมัครไว้หลังจากนั้น สองสาม วัน ปรากฏว่าก็มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามา แนะนำตัวเองว่าเนี่ยเป็นจากโรงหนังที่นี่นะ
ค่ะ
เห็นมาสมัครงานไว้ พร้อมที่มาทำงานไหมสนใจไหมพอดีมีตำแหน่งที่ว่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย คุณดีก็สนใจสิเพราะว่าเขาสมัครไว้แล้วอยากได้งานพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ ทำเป็นพาร์ทไทม์นะไม่ได้ทำเป็น full-time อันดับแรกคือไปถึงเนี่ย ก็ได้ เอ่อไปเจอกับผู้จัดการผู้จัดการก็จะพา แนะนำสถานที่ก่อนว่าเนี่ยโรงหนังเนี่ยเป็นอย่างนี้นะก็มีทั้งหมดสามโรงโรงหนัง standard ปกติทั่วไปเลยครับโรงหนังที่อยู่ในห้าง แนะนำว่าทำนู่นทำนั่นทำนี่คุณนี่ก็ทำงานไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ตำแหน่งที่เขาได้รับก็คือเป็นตำแหน่งเขาเรียกเป็นตำแหน่งฟลอร์ ฉีกตั๋ว
อืม
อ่าประกาศให้คนเข้าโรงหนัง พาคนไปที่เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำอยู่งั้นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นพออาทิตย์หนึ่งเสร็จปุ๊บผู้จัดการก็ก็โทรมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวอยากให้สลับสับเปลี่ยนบ้างอ่ะกะกลางวันเก่งละเดี๋ยวลองมาอยู่กลางคืนบ้างไหมเดี๋ยวพี่อ่ะเพิ่มชั่วโมงให้
อืม
อืม
เขาก็โอเคดิโอ้ได้ตังค์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็นัดกันก็ไปถึงถึงเวลาก็ไปทำ พอไปถึงช่วงเวลาที่จะเข้างานกะกลางวันเนี่ยพนักงานจะเยอะนู่นนี่นั่นแผนกนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยแต่กะกลางคืนเนี่ยมีพนักงานอยู่ไม่กี่คนนับไปนับมาเจ็ดคนด้วยกัน
อืม
อ่าคุณคุณดิ๊กคือหนึ่งในนั้นเขาก็ทำงานไปพอทำงานไปปุ๊บก็จะพอรู้แล้วว่าอ๋อจะต้องทำอะไรอะไรยังไงแล้วก็จะมีพนักงานอยู่ สองสาม คนที่จะเป็นเป็นแก๊งชอบแกล้งชอบอำ
อืม
มีคุณแมนมีคุณหนุ่มอันนี้เป็นพนักงานเครื่องฉาย
ค่ะ
ฉายหนังแล้วก็คนที่เป็นทำฟลอร์เหมือนกันก็คือชื่อว่าคุณคุณเอก สามคนเนี้ยเห็นน้องใหม่มา
อืม
แน่นอนว่าก็ต้องแบบบิ้ว
รับน้องเหรอ
แกล้ง
เออ
เล่าเรื่องผี
เออ
หยอกนู่นนี่นั่น แต่คุณดิ๊กเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาไม่ค่อยกลัวเรื่องผีสักเท่าไหร่ก็อ๋อเนี่ยเขาชอบอำชอบแกล้งยกตัวอย่างการอำ
อืม
นะครับมันก็มีอยู่วันหนึ่งที่ทั้ง ตัวของคุณดิ๊กเนี่ยที่เป็นพนักงานใหม่นะครับจะต้องมาทำงานก็จะมีเหมือนกับคุณเอกก็จะพาทัวร์อ่าเดี๋ยวนะโรงนี้นะเป็นอย่างนี้นะแนะนำนี่อย่างนี้นะแต่เปิดประตูเข้ามาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ค่ะ
แล้วคุณดิ๊กก็ แต่โรงสามมันต้องระวังนะ
อืม
โรงสามเนี่ยเขาเจอกันเยอะผีดุก็เล่าเรื่องผีบิ้วอะครับ แต่คุณดิ๊กก็เฉยๆ ก็เอ้ยแต่คุณเอกก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูขอเช็คโรงหนึ่งกับโรงสองแล้วกันนะมึงไปดูโรงสามคนเดียวกูกลัวไม่กล้าไป
อืม
คุณดิ๊กก็เออเออเดี๋ยวไปดูเองอะไรเงี้ยก็เดินเข้าไปปุ๊บเปิดประตูเข้าไปพอกำลังจะถึงตัวเก้าอี้นั่งก็จะมีวอมาจากห้องฉายข้างบนคุณหนุ่มกับคุณแมนก็วอมาบอกดิ๊กลองเช็คแขกดูสิ มีทั้งหมดกี่คนรอบเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเขาก็เดินไปเช็ค มีแถวไอวอคุยกันนะว่า แถวไอเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดคน ข้างบนเขาก็วอมาบอก เฮ้ยนับดูดีเจ็ดคนแน่เหรอ บอกก็ลองนับใหม่สิคุณดิ๊กก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยก็เจ็ดคนพี่แถวไอ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว มันมีแถวหลังอีกอีกสองสามคนไม่เห็นเหรอคุณดิ๊กเขาก็มองมองเสร็จปุ๊บก็มองขึ้นไปบนห้องเครื่องฉายก็เห็นสองคนหัวเราะคิกคักคิกคักอำ อำว่าเอ้ยเนี่ยมีมีผีมานั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นแล้วโอ้พี่ชอบอำผมนะวันไหนเถอะขอให้พี่โดนซะมั่งเถอะ
อืม อืม
แล้วก็เหตุการณ์ก็ดำเนินต่อไปคุณดิ๊กก็ทำงานตามปกติครับจนกระทั่งวันดีคืนดีคุณแมน ทำงานเสร็จปุ๊บบอกทุกคนว่าออกแล้วนะ
อ้าว
อยู่ๆก็ลาออกไม่บอกเหตุผลด้วยออกเพราะอะไรแต่ก่อนที่จะออกน่ะ
อืม
ก็ไปบิ้วกับคุณดิ๊กอีกบอกว่า ถ้ามึงทำงานเนี่ยทำงานมานานเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปทำห้องห้องฉายอะ ระวังโรงสามห้องฉายโรงสามไว้นะเว้ยบอกไว้แค่นี้
อืม
แล้วก็ไปคุณดิ๊กก็แหมจะออกก็ยังอำอีกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็โดนเพื่อนที่ทำงานคุณหนุ่มเอ่ยคุณเอกเอ่ยแกล้งหยอกผีมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง หัวตัวผู้จัดการเขาก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยวันนี้อยากให้คุณดิ๊กอะ มามาช่วยตรงห้องฉายหน่อยเพราะว่าห้องฉายเนี่ยมันขาดคนมันเหลือแค่คุณหนุ่มคนเดียวแล้วก็คนอื่นก็ก็ไม่สะดวกในการขึ้นมาเดี๋ยวไปเรียนรู้งานหนุ่มนะเดี๋ยวหนุ่มเขาจะสอนเองว่าต้องทำอะไรบ้าง ก็ไปถึงไปห้องฉายคุณหนุ่มก็พาไปพาไปทำความรู้จักกับห้องฉายในห้องฉายมันทั้งหมดในสามห้องนะห้องหนึ่งต่อหนึ่งโรงห้องหนึ่งต่อหนึ่งโรงอยู่ห้องเรียงกัน แล้วก็บอกกฎกติกาว่าอ่ะ การที่เราจะเป็นพนักงานฉายหนังเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ดิ๊กจะต้องรู้เลยหนึ่งคือทุกวันพระ จะต้องเอาพวงมาลัยเอาน้ำเอานมมาไหว้ที่เครื่องฉายทุกครั้งทุกวันพระห้ามลืมเด็ดขาด
อืม
อืม
สองคือ เอ่อห้ามบุคคลภายนอกห้ามพาบุคคลภายนอกขึ้นมาบนห้องฉายหนังโดยเด็ดขาดอันนี้เข้าใจได้สาม สามคือเดี๋ยวเรื่องของการเตรียมไฟล์หนังเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนนะแต่ไฟล์หนังเนี่ยห้ามผิดโดยเด็ดขาด
อืม
คุณดิ๊กก็อ๋อโอเคได้ครับพี่มีแค่นี้ใช่ไหมครับ คุณคุณคุณหนุ่มเขาก็บอกว่าแต่อีกข้อหนึ่งที่มึงต้องรู้เลยนะ ถ้าวันไหนก็แล้วแต่ที่มึงมาทำงานแล้วเปิดเข้ามาในห้องฉายหนังถ้าเห็นเส้นผม อยู่ตรงพื้นอยู่ตรงเครื่องฉาย ไม่ต้องตกใจนะมองให้มันเป็นเรื่องปกติคุณดิ๊กก็เอาอีกแล้ว
อ่า
อำอีกแล้วจะชอบอำอะไรนักหนาคือเว้นว่างจากการอำบ้างก็ได้ไง
สั่งงานเสร็จปุ๊บทิ้งสักนิดนึงเออ
เออพี่ปั่นผมมาเนี่ยก็ถามบอก
เออ
มึงเชื่อกูคุณหนุ่มบอกมึงเชื่อกู ไม่เชื่อมึงลองไปเดินดูตามห้องก่อนก็ได้อะไรเงี้ยครับตัวของคุณดิ๊กก็ก็ถือวอไปอันหนึ่งแล้วก็เดินไปตามห้องห้องแรกนะก็ ก็ปกติดีแต่ก็จะมีเหมือนกับเศษผมอะไรเป็นเรื่องปกติอ่ะ
อืม
อาจจะเป็นของแม่บงแม่บ้านอ่ะห้องที่สองก็มีเหมือนกันแต่ห้องที่สามพอเปิดเข้าไปปุ๊บมันก็มีเศษผมแต่มันไม่ได้มีแค่เป็นแบบเส้นผม
ค่ะ
ที่มันน้อยๆอ่ะ คุณดิ๊กบอกว่า ที่เขาเห็นเนี่ยมันคือเป็นกระจุกเส้นผม
อืม
ของคนกระจุกอยู่ตามพื้น
กระจุกบนร้านตัดผมเนี่ยเหรอ
ก็เออกระจุกแบบกองตามพื้นแล้วก็ห้อยอยู่ไอ้ตรงเครื่องฉายตอนแรกคิดว่าโห มันต้องอำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ลงทุนเหรอ เออ
เออ
ก็เลยวอไปบอกเออพี่หนุ่ม
ลงทุน
ผมมาเจอเส้นผมนะแต่เป็นของแม่บ้านหรือเปล่ามันจะเป็นไปได้เหรอมันมีเส้นผมอยู่ในห้องฉายเนี่ย คุณหนุ่มก็พูดน้ำเสียงด้วยความซีเรียสเลยนะเขาบอกว่า ก็ ถ้ามึงไม่เชื่อมึงดูที่ช่องแอร์ข้างบนดิเขาแหงนขึ้นไปช่องแอร์ เหมือนกับช่องแอร์มันตรงขอบขอบที่มันเป็นแอร์มันจะพ่นออกมา
อ่าฮะ
มันมีเศษผม ที่มันปลิววิววิววิวอยู่เขาบอก มันจะเอาผมขึ้นไปแปะข้างบนหรือแอร์มันดูดผมเข้ามาแล้วมันก็มาตกในห้องนี้คือณตอนนั้นน่ะด้วยความที่คุณดิ๊กเขาไม่เชื่อเรื่องผีเขาไม่กลัวผีเขาก็ปล่อยผ่านไปเออเอาเอาพี่อยากจะอำผมอะไรก็เอาเลย
อืม
นะครับจนกระทั่ง มันมีอยู่วันหนึ่งคุณดิ๊กก็ฉายหนังตามปกติวันนั้นเขาบอกเขาฉายอยู่ที่โรงสอง คือกฎกติกาของของที่โรงหนังทุกที่อ่ะผมว่าน่าจะเป็นเหมือนกันหมดคือวันไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่มีลูกค้าเขาจะปล่อยให้หนังฉายไปประมาณสักสามสิบนาทีถ้าดูแล้วอ๋อไม่มีลูกค้าแล้วเขาจะปิด
อืม ค่ะ อืม
หยุดฉายเลยเพื่อรักษาหัวฉาย วันนั้นเนี่ยเขาก็เดินอ่ะโรงหนึ่งมีคนดูอ่าโรงสองมีคนดูอ่ะโรงสองไม่มีคนดูอ่ะโรงสามมีคนดูเขาก็กลับมาดูที่โรงสองเช็คดูแล้วมันไม่มีคนดูนี่หว่าผ่านไปสามสิบนาทีเขาก็ปิดเครื่องฉายพอปิดเครื่องฉายปิดฟงปิดไฟกำลังจะเดินออกมานอกห้องฉายมีวอขึ้นมาบอกเฮ้ย ดิ๊ก ปิดเครื่องฉายเหรอโรงสองอ่ะมีลูกค้าดูอยู่คุณดิ๊กก็บอกเออผมเช็คดูแล้วนะในโรงมันไม่มีลูกค้าผมก็เลยปิดเครื่องฉาย
อืม
ตัวของคนที่วอขึ้นมาเขาบอกว่า ไม่มีบ้าอะไรลูกค้าเดินออกมาบอกอยู่เนี่ยว่าเนี่ยเขานั่งดูหนังอยู่แล้วปรากฏ เครื่องฉายมันหยุดไปคุณดิ๊กก็เอาโดนแล้วมั้งเนี่ยหรือโดนผีหลอกอะไรก็ไม่รู้ก็พยายามไปดูชะโงกไปดูอ๋อไอ้ตรงจุดที่เขามองไม่เห็นมันเป็นจุดบอดแถว A มันมีลูกค้านั่งอยู่จริงๆตอนแรกคิดว่าแหมโดนอำอีกแล้ว
อ่า
ค่ะ
คือตอนนี้ทุก ทุกคุณดิ๊กอะเขาไว้ใจใครไม่ได้เลย มันโดนบิวแต่เรื่องผีมาโดยตลอด
ไม่ไม่รู้ว่าอันไหนเรื่องจริง
ถูก
อืม
จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่ง ฉายหนังโรงที่สามอยู่ วันนั้นน่ะคนเงียบมากโรงหนึ่งโรงสองก็ไม่ค่อยมีคนก็มาดูที่โรงสามปรากฏว่ากำลังที่จะฉายหนังตัวอย่างอยู่ครับเขาก็คอยสังเกตว่าจะมีคนเข้ามาหรือเปล่า
อืม
พอใกล้ๆเกือบๆสักสามสิบนาทีอ่ะเขาบอกเขาเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามา เดินเข้ามาคือโรงหนังมันโล่งหมดเลยนะเขาก็มองเออเฮ้ยมีลูกค้าละแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เดิน เดินเข้ามาแถวกลางแถวกลางเสร็จปุ๊บก็ไม่นั่ง แล้วก็เดินไอ้ตรงตรงที่นั่งมันจะมีแถวกลางครับที่มันเป็นทางเดินยาวๆลงไปแล้วก็เดิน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 ลงไปไปนั่งแถวหน้าสุด
ครับ โอ้
บอก
อืม
โลงมันก็โล่งไปนั่งทำไมแถวหน้าสุด
อืม
อืม
ปกติเราไม่ค่อยนั่งแถวหน้าๆอยู่แล้วอะ
ไม่แถวหน้าปกติเขาไม่ขายอยู่แล้วด้วยถูกป่ะคนจองดูหนังยังไงก็ต้องอ่ะแถวเต็มที่อะแถวกลางอะ
อืม ค่ะ
แต่ที่ดีที่สุดคือแถวหลัง
อืม
แถวหน้านี่เฉพาะแบบหนังที่มันหนังเต็มจริงๆนะเออผมเคยดูครั้งหนึ่งโอ้โหไม่ไหวว่ามันใหญ่เกินอ่ะ
ใช่ ถูก ต้องแบบโหต้องคนต้องแน่นอะแต่นี่ไม่มีคนผู้หญิงคนนี้ไปนั่งข้างหน้าเขาก็มอง
อืม
เอ๊ะทำไมเขาถึงไปนั่งข้างหน้าก็เลยวอไปหาคุณเอกบอกคุณเอเอกช่วยเช็คหน่อยว่ามีลูกค้ามาดูรอบนี้ไหมแล้วทำไมเขาถึงมานั่งข้างหน้าเขาจองข้างหน้าเหรอ เอกเขาก็เช็คก็บอกเอ้ย รอบเนี้ยเวลาเนี้ยยังไม่มีคนซื้อตั๋วมาเลยนะไม่มีคนจองมาคุณนี่ก็บอกไม่มีคนจองมาบ้าอะไรไม่มีคนซื้อตั๋วมันก็เห็นนั่งอยู่เนี่ย ไหนลองเข้าไปดูหน่อยสิ คุณคุณเอกก็บอกเออเดี๋ยวได้เข้าไปดูเดี๋ยวพอถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะยิงเลเซอร์ขึ้นไปเรียกว่าอยู่ตรงไหน สักพักหนึ่งคุณดิ๊กเขาก็รออยู่บนห้องฉายแล้วก็มีแสงเลเซอร์แป๊บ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 เข้ามา เขาก็โผล่ไปตรงช่องกระจกครับที่มันจะมองเห็นข้างล่างได้ คุณดิ๊กเขาก็วออ้าวนี่ไง เขาก็นั่งอยู่นี่ไงข้างหน้าแถวหน้าสุดเลยตรงเกือบกลางๆเนี่ยเดินไปดิ
อืม
คุณเอกก็ชะเง้อมองแล้วก็เดินไปตรงไหน คุณดิ๊กก็เดินมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเก้าอี้ตรงเนี้ย เขานั่งอยู่ข้างหน้ามึงอ่ะ
อืม
คุณเอกบอกนั่งอยู่ข้างหน้าบ้าอะไรไม่เห็นใครสักคนหนึ่ง คุณดิ๊กก็เอาอีกแล้วอำกูอีกแล้วเหรอ
อืม
เขาก็ส่องไอ้เลเซอร์ลงมาครับไอ้ตรงเก้าอี้นี่ไงเนี่ยผู้หญิงนั่งอยู่อ่ะอ่าไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู คุณดิ๊กเอื้อมมือจะไปเปิดไฟตายังมองอยู่นะจังหวะที่กำลังเอื้อมมือเปิดไฟผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ครับ หันควับขึ้นมามองคุณดิ๊ก
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นยืน จังหวะที่คุณดิ๊กเปิดไฟพอไฟสว่างปุ๊บผู้หญิงที่นั่งอยู่ชุดขาวอ่ะวิ่งปุ๊บ ออกไปทางหนีไฟ สักพักหนึ่งคุณเอก วิ่งจากไอ้ตรงเก้าอี้อ่ะ ก็วิ่งออกมาข้างนอกคุณดิ๊กก็วอหาเฮ้ย ไปไหนไปไหนไปไหนเป็นอะไร ก็เลยวิ่งออกมาจากห้องฉายแล้วก็ลงมาหาคุณคุณคุณเอกข้างล่าง เห็นคุณเอกแบบนั่งหอบตกใจเหวออยู่อะครับถามเฮ้ยทำไมเป็นอะไรอะคุณเอกบอกว่า
อืม
เห็นเหมือนกูใช่ไหม
ค่ะ
ผู้หญิงเมื่อกี้ ที่อยู่ๆลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปออกไปตรงทางออกไปหนีไฟอะประตูหนีไฟอะ
ค่ะ
ก็บอกใช่ดิก็บอกแล้วว่ามีลูกค้านั่งอยู่คุณเอกก็บอกว่าไอ้ลูกค้านั่งอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตอนที่ไฟมันเปิดเนี่ยอยู่ๆผู้หญิงคนนี้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ลุกขึ้นยืนปุ๊บแล้วก็วิ่งออกไปตรงบันไดหนีไอ้ตรงประตูหนีไฟ คุณดิ๊กก็บอกก็เรื่องปกติออกไปทางนั้นเขาวิ่งออกไปดูสิเผื่อเป็นคนสติไม่ดีหรือใครแอบเข้ามาเขาบอกมึงดูดีๆ ไอ้ตรงบันไดเนี่ยไอ้ตรงประตูหนีไฟเนี่ยอย่าลืมว่ามันไม่ได้เปิดนะ
อ่า
มันเป็นประตูที่ล็อกอยู่มันเปิดอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งถ้าจะมีคนมาดูหนังถ้าจะออกคือออกฝั่งนี้แต่ผู้หญิงคนนี้ดันวิ่งไปฝั่งที่มันล็อกอยู่ก็ให้คุณดิ๊กไปดู
โอ้ ค่ะ
ตรงประตูหนีไฟปรากฏว่ามันก็ล็อกอยู่จริง
อืม
อ่า
ๆอันนี้คือคุณดิ๊กแบบเจอละ ชัดเจนละ อีกวันหนึ่งก็เลยมาเล่าให้กับ อ่าพี่หนุ่มฟังพี่หนุ่มก็บอก เฮ้ย ผู้หญิงเหรอ ยังไงวะ ก็เลยไล่ไล่ไล่ก็ดูดิ๊กเดี๋ยวนะ เมื่อวานมึงลืมอะไรปะ คุณดิ๊กก็ผมไม่ได้ลืมอะไรผมก็ทำงานปกติ เมื่อวานวันพระมึงลืมอะไรปะคุณดิ๊กบอกเอ้า ลืมลืมซื้อดอกไม้ ซื้อพวงมาลัยซื้อน้ำซื้อนมมาไหว้
อ
อ่า
ื ม
นะเขาก็เลยอ๋อเนี่ยเขาคงมาเตือนเขาคงมาเตือนแหละ เอ่อที่ไม่ได้ทำตามที่บอกคือไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้ข้อตกลงเนี้ยมันเป็นการทำกันมาเมื่อไหร่
ค่ะ
อืม
ระหว่าง ผีตรงนั้นกับโรงหนัง
อืม
พี่หนุ่มเล่าให้ฟังว่ามันมีอยู่เคสหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคนฉายหนังปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ยวันนั้นหนังฟอร์มใหญ่เข้าคนเต็มโรงเลย
อืม
คนแบบนั่งกันเต็มทุกที่นั่งอ่ะแถวหน้ายังนั่งเลย ก็จะมีพนักงานฉายคนหนึ่งก็ไปฉายหนังพอฉายเสร็จปุ๊บเขาก็ระหว่างที่กำลังฉายอยู่เขามองลงมาข้างล่างอ่ะคือหนังฉายทุกคนก็ควรที่จะดูไปที่หนัง
ค่ะ
อืม
ไอ้จังหวะที่ จอหนังมันสว่างนะครับ คนฉายคนนี้เขาก็มองเห็น คนดูคนหนึ่ง ไม่ดูหนังเว้ย หันหน้าขึ้นมามองคนฉายแล้วก็ยิ้ม
อืม แปลกมาก
นั่งเออนั่งแล้วก็ยิ้มเขาก็เออทำไมเขาไม่ดูหนังวะแต่เห็นเป็นผู้หญิงนะหันยิ้มเสร็จปุ๊บเขาก็พยายามจ้องพอจะมีจังหวะหนังมันสว่างแล้วมันก็วูบ
ค่ะ อ่ะ
ดับไปแล้วมันสว่างขึ้นมาอีกทีนึง เก้าอี้ตรงนั้นไม่มีคนนั่ง
อุ้ย
นี่ที่เขาเจอ
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X